เป๊ะเลยมันใช่เลย
อะไร
นี่ไง นี่ไงฤดูใบไม้ร่วง
เฮ้ยพวกเธอมันเล่นกัน
หลบดิชาย
อุ้ยชายหลบดี
โอ้โหยหัวหมุนเลย
โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย
เทออกมาสิ
เจ้าอ้วนแพ้แล้วอย่าพานน่ะ
โอ้ยคุณหรือผม
อืม เออเออไหนดี โลโดน
น้องหยิบโซดานามากินสิคนละกระป๋อง อ้าวเฮ้ยคนแขนเจ็บไม่คิดจะเปิดให้หน่อยเหรอ
อ้าวก็คุณไม่พูดอ่ะเอาไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดให้
แล้วมาแต่เช้ามีอะไรจ้ะน้อง
นอนอนออัปเกรดเดี๋ยวนะกินสาหร่ายญี่ปุ่นเหรอเจ้าอ้วน
อืมใช่ ถามเนี่ยมาแต่เช้ามีอะไร ข้อหาใคร
โอ้ยให้ดูนี่ ถังเสียบเดาโนไซไง
ไดโนเสาร์ว่าไงครับชายสายเปย์ซื้อมาเล่นอีกแล้วเหรอ
แน่นอนผมได้เกรดดีแม่เลยซื้อมาให้เล่น
อย่าเป็นแบบปุกกี้นะกดจรวดแพ้แล้วพาลเอาแต่ใจ
เฮ้ยผมไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนก็ไม่ชนะผมหรอก
ขิงขิงใส่ผม
ผมไม่ใช่ขิง
แล้วล่ะ
ผมกระเทียม
เช้าวันเสาร์คิดว่าจะได้นอนตื่นสาย
อย่าขี้เกียจกี้งานต้องทำส่งครู
โอ้ยทำไมไม่ไปวาดห้องปุกกี้หรือห้องข้าล่ะ
โอ้ยอากาศมันไม่ดีไม่มี inspiration
อยากกินสไปซ์ก็ไปร้านค้าดิ
โอ้ย inspiration you know
โอ้ย
โอ้
มันร้อน โอ้ยพวกเองจะโอ้ยโอ้ยอะไรกันนะกันหนา
ไม่ต้องโยงกี้ เป๊ะเลยมันใช่เลย
อะไร
นี่ไงนี่ไงฤดูใบไม้ร่วง ได้แรงบันดาลใจในการวาดภาพแล้วมาเอากระดาษกันไป
ขอวาดภาพยำโรละกันง่ายสุด อืมเหมือนยังโน่ยากจริงๆเลยวาดภาพยำโรเนี่ย
โอ้วาดรูปแค่นี้นี่มันยากจริงเลย
เอ๊ะน่าจะส่งครูได้แล้วมั้ง
ไหนขอดูหน่อยดิโล อ้าวบูลลี่เหรอ
อ้าวเอ็งบูลเลือนข้าเหรอ
บูลลี่
เออเออนั่นแหละก็ไม่รู้จะวาดอะไรอ่ะอันนี้เหมือนสุดแล้ว
ได้ดิถ้าจะวาดรูปภาพข้าแบบเนี้ย
อ้าวก็เอ็งวาดรูปข้าก่อนอ่ะ
โอ้โหแล้วเอ็งวาดอะไรมาล่ะ
เจ้ากี้พวกมันเถียงอะไรกันนะ
โอ้ยถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครอ่ะ
ภาพเหมือนเอ็งจะวาดของใครอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ท่านผู้ชมคะเจ้ากี้จะวาดรูปฉันไม่ดีแน่นอนเลยค่ะ เติมอะไรอีกดีนะให้มันเหมือน
นี่เอ็งวาดรูปใครอ่ะ
เธอไง
ไหนขอดูหน่อยดิ เฮ้ยตายแล้วทำไมมันทุเรศอย่างนี้อ่ะ
ทุเรศจังไดออกจะเหมือนกับตัวจริง
หน่อยแน่เราอุตส่าห์วาดรูปมันดีๆ
กี้เหมือนไหมล่ะ
หยุดเลยนะเจ้าลี่ เอ้ยมานี่เลยนะ
มีของเล่นมาใหม่ก็ต้องไปเล่นกับเพื่อน เฮ้ยนั่นไงกี้กับลี่วิ่งมาละ เฮ้ยพวกเธอมาเล่นกัน
หลบดีชาย
อุ้ยชายหลบดี
โอ้โหหัวหมุนเลย
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยกี้
เจ้าสิไปใสหันมาพี่ ทำไมไม่วาดรูปเจ๊มันสวยๆฮะ
ก็วาดได้แค่นั้น
เอ็งแกล้งค่ะ ชายมาตัดสินหน่อยดิมันวาดภาพฉันได้ทุเรศมากเลย
ฉันวาดภาพเหมือน
เหมือนตรงไหน
เออไม่ต้องเถียงกันนะมาเล่นเกมก่อนมามาดวลกันเกมเดาโนไซไฮเฮ
อยากมีเรื่องเหรอโอ้ยเอ็งก็วาดภาพคาทุเรศเหมือนกัน
ไปดักโลเล่นเกม
เฮ้ยนอนอย่าถ่วงนะ
เฮ้ยฉันไลเฟิลในตำนานเลยนะ
อยู่คนละทีมไหมล่ะหนึ่งหนึ่งแม่นอน
เก่งแต่เกมเนี้ยเก่งแต่กับฉันด้วย
เฮ้ยอยู่ไหนเจ้านอนอย่าเป็นเต่าอุดหัวดิ
เฮ้ยทุกคน หยุด
โอ้ชายอะไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
หยุดเล่น
โอ้ก็ได้วะโหน่ารำคาญ
หยุด
เฮ้ยชายเราแบล็บมากเลยนะ
ถ้าคุณเล่นเกมเสียบถังชนะจะได้เล่น
น้อยจัดให้มันหน่อยดิจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
เอ้าไม่รู้จักชื่อตัวเองเหรอ
เจ้าเดาเปิดตัวแทมแทมแทม
โอ้ มองไม่เห็นเลยเลย
เทพมาสิ
ว่าคุณไม่มีทางชนะผมหรอก
เล่นกันไปก่อนเลยนะเสร็จแล้วบอกฉันด้วยนะ
โอเค เรื่องเกมอ่ะก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะเว้ยรู้จักไหมฉายาเอลโลเดอะเกม
รู้จักไหมใช่ไกลหรือไลออนคิงอ่ะ
เพิ่งดูการ์ตูนมาใช่ไหม
ใช่
มาปั่นฉุบใครเริ่มก่อน
มาแบ่งดาบ
มาฉันเริ่มก่อนนะ
เอ้ยผมไม่ใช่หรอผมชนะ
แดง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 
เอ้ยรอดเว้ย
อย่านะอย่าเด้งนะ โอ้ย
โอ้ย
มาเปลี่ยนฝั่งแล้วเหรอ
เด้งเด้งเด้ง อย่าอย่าเด้งนะอย่าอุ้ย
เด้งเลยเด้งเด้งเลย เด้ง
ไม่เด้ง
อย่าเด้งนะ เอ็งเด้งขึ้นมาทำยายอ่ะโหเอ็งทำให้ข้าดูแย่มากเลยนะรู้ไหมฮะ อีกสักตาไหมฮะ
ไม่ชายชนะแล้ว
โอ้ยพูดแล้วแค้นเว้ยมันไม่ยอมให้แก้มือนอนมา นอนไปข้าแบ่งไว้ให้แล้ว
เอ็งแพ้ชายยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เอ็งพูดกับใครนี่เอลโลเดอะเกมนะ
เมื่อกี้เอ็งก็แพ้
เฮ้ยเดาดีๆนะให้เริ่มก่อนเลยเจ้านอน
ได้ดี
อย่านะเด้งเด้งเด้ง ไม่โดน เด้งเลยเด้งเด้งไม่ไม่อย่าเด้งอุ้ยยังรอดอยู่เด้งเด้งเด้ง ไม่โดน มาสลับฝั่งแล้วไม่มีทางหรอกที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย เย้รอด อุ้ย เด้งเลยเด้งเด้งดิไม่ไม่เอ็งอู้ โดนได้ไงลูก
เด้ง เด้ง เด้ง
อย่านะอย่า โอ้ยจับไปทอดกระเทียมดีมั้ง
เกมยิงปืนอาจจะแพ้ แต่เกมเสียบถังไม่มีวันเลย
บุลลี่บุลลี่
ว้า ว้า
เฮ้ยผู้แพ้ไม่ขำนะเว้ย พี่ ตอนเนี้ยกำลังผ่านด้วยเหมือนชื่อเรื่องเลยแพ้ผ่าน
ก็ลองไปเล่นกับคนอื่นดูสิเผื่อจะชนะ
ใช่
แต่กับพวกเราหมดสิ
อืมฟังแล้วมันจี๊ดหูดีจริงๆโหผ่านอะไรเงี้ยผ่านเลย ผ่านเว้ยต้องผ่าน
เออผมไม่ยืมแม่ไปแพ้ที่อื่นต่อ
โอ้ยฟังแล้วมันจี๊ด
เอ็งกินมะนาวเหรอ
โอ้ยผ่านเว้ยต้องผ่าน
สวัสดีครับกับเคสเตอร์อ้วนคนนี้คนเดิม
เฮ้ย ห้องชายไม่มีเหรอ
ชายมันขี้งก
เล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้หรอกี้จริง
เออ โอเค โอเค โอเค
ๆอืม
อย่าขี้งกนะเลยเพื่อนกัน อยู่ไม่ได้แล้วโว้ยต้องหนี
สรุปซื้อคอมมาให้เพื่อนเล่นค่ะ
กี้มาเล่นเกมกันเว้ย
นั่นไง มาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ
ลุกมาคุณต้องลุกมาผมพานอยู่
แพ้เหรอ
แต่เฮ้ยพานสิลุกมาลุกลุกเดี๋ยวนี้
ลุกไล่เลิฟลุกไล่เลิฟ
เฮ้ยผมพานอยู่อย่ามาตลกเจ้าอ้วนเตรียมตัวเลย
อ้าว คุณพูดกับตินตินราชาเกมอย่างนี้เหรอ ผมซ่อนตัวอยู่
กี้เบาๆเจ้าอ้วนซ่อนตัวอยู่ เฮ้ยผมพานอยู่ลุกมาเร็วๆมาแบ่งกันกี้นี่ของโลนี่ของกี้
เฮ้ย ทำไมน้อยจังอะ
ดาวดีๆนะเว้ยเจอคนที่อ่อนเกมที่สุด
เอ็งพูดถึงใคร
ดีนะดาว
เดาอะไร
ดาวโนไซไดโนเสาร์
อืมอืมผวนทำไม
หนีไปไหนเพื่อน โอ้โหย
เบาๆดิอ้วน เอ็งทำให้ข้าดูแย่มากนะ
เอ็งก็แย่อยู่แล้วปะ
บุลลี่บุลลี่เอ็งเริ่มก่อนเลย
ได้
เฮ้ย ไอ้ดิอันนี้อุ้ย
อันไหนดี
โดน
ไม่โดน
เอาไหนดีอะเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนดิ
หืม
แพ้อีกแล้วล่ะเราตั้งแต่เช้ายันค่ำ ลงมาต้มยำแม่เองอะฮะลงไหมเฮ้ย
คนบ้าอะไรทะเลาะกับไดโนเสาร์อ่ะ
โอ้ยข้าผ่านอยู่ทะเลาะได้หมดอะ
ไม่ชนะหรอกเจ้าโลเดาเดี๋ยวพี่ปกป้องเจ้าเอง
อ๋อปกป้องเหรอ
โอ้ย
โอ้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกแพ้แล้วพานเว้ยเจ้าอ้วนลงมาเจ้าอ้วนมาดี
โอ้ยทำธุรกิจอยู่ ปุกกี้นั่นแทนที่ดิ
เออ
เจ้าอ้วนแพ้แล้วอย่าพานน่ะ
โอ้ยคุณหรือผม ผมเห็นคุณพานปุกกี้อยู่เลย
ไม่มีวันที่ข้าจะแพ้หรอกเว้ย
มีแหละวันเนี้ย
ปากเหม็นจริงๆเลยเจ้าอ้วน
ผมแปรงฟันแล้ว เล่นเลยดีกว่า อย่ารอ
ดาวน้องเลิฟลุย
เด้ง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 อุ้ย อย่าเด้งนะอย่านะอย่าเอ้ย ไม่เด้งนะ อึ๊บโอ้ยอึ๊บโอ้
เออรูนี้ดีกว่า
อุ้ยเกือบ อันนี้ อืม เออเออไหนดี โลโดน
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ชนะแล้วโว้ยอ่อนจริงๆเลย
นี่ เฮ้ยแพ้แล้วผ่านเว้ยอย่างเงี้ยต้องผ่าน ใครยังไม่ได้เล่น เออนางเป็ดตัวเนี้ยมันอ่อนเกมด้วย
ว่าแต่คนอื่นตัวเองยังกระจอกเลย โอ้ย
อ้วนเจ้าโลแพ้เหรอ
โอ้ยมันอ่อนที่สุดในสามโลกเลย
โอ้ยอย่างเงี้ยต้องไปหาที่พานต่อแล้วเดี๋ยวเจอกันเจ้ากี่เจ้าอ้วน เจอกันวันฟ้าครึ้มเว้ยวันเนี้ยฟ้าสว่างไม่มีดวง
คำพูดคำจำเยอะเนอะ
กี้แตนอัพ
ค่ะเจ้าของห้อง เออเออมามา
นมก็นมผม ทีวีก็บ้านผม ไม่มีความเกรงใจกันเลย
เพื่อนกันเขาไม่แคร์หรอกเรื่องแค่เนี้ย
หัวฉันไม่มีรังแคสระผมแล้ว
โอ้ย
อยากจะบ้า
หนมแบ่งมั่งดี
ให้เองกินอาจจะเป็นรังแคนะ
เออไม่กินแล้ว
แหมหยอกหยอกนะกินไปเดี๋ยวคนดูเขาด่าฉัน
นั่งกินแบบกรุบกริบค่าไฟแพงใช้ไม่กล้าเล่นคอมแล้ววันนี้
ก็มาดูหนังดินอดัก
เออใช่ใช่เลย
หืมทีวีเครื่องเดียวอ่ะดูสักสามสิบคนประหยัดไฟลุงเขาบอก
อ้าวพูดอย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากประหยัดทีวีเครื่องหนึ่งดูได้สี่ห้าคนเลยนะจำไว้เชื่อลุง
โอ้ยนางเป็ดก็ไม่อยู่ห้องเจ้าลี่ก็ไม่อยู่แสดงว่าแอบมาดูหนังห้องชายแน่เลย เอ้าอยู่นี่กันเอง
อยากแพ้อีกเหรอ
อ้าวพูดแล้วของมันแพงนะ
ของมันขึ้น
อย่าเกะกะด้วยโลจะดูหนัง
บางอย่างนี้ต้องบาง
โอ้ย
มันพานอยู่มันจะให้เล่นเกมกับมัน
บางอะไรอย่างนี้ต้องบางไม่ให้มันดู อุ๊ย
ไป
เออถ้าเราเดินไปมันก็ไม่เล่นสิอย่างเงี้ยต้องไปบังใหม่บังอะไรอย่างงี้ต้องบัง โอ้ยทนเจ็บทนเอาทนเจ็บทนเอาโอ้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 ยเล่นเกมกับข้าเถอะ
อ่ะเดี๋ยวฉันจะเล่นแก้เหงาให้หนึ่งรอบชายร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ชายอยากเป็นกรรมการแต่อยากได้หมอนมานอนและชายไปพักร้อนกับคุณลุง
โอ้โหได้ฟังเพลงแล้วฉันไม่อยากจะเล่นเลย
ฮะพูดอย่างนี้หุดเสียงนะ
เกมอะไรอ่ะ
โอ้โหเอ็งเห็นยังไม่รู้อีกเหรอแพ้แน่นอน
แล้วมันชื่อเกมอะไรอ่ะ
ชื่อเกมว่าดาวโนไซระเบิดภูเขาเผากระท่อม แพ้แล้วอย่าพานนะเว้ยนางเป็ด
ใครใคร
อย่าเด้งนะอย่าอย่าอย่าอุ้ย เฮ้ยอันไหนดีอ่ะ อุ้ย รูนี้ละกัน อืมอันนี้ละกันอุ้ย
เออเออเออ
กระจอก
มาเจอผมมีสักแมตช์ไหม
เอาชายมาดิแพ้แล้วยังไม่แข่งอีกหรอ
คุณสิแพ้
เฮ้ยดาวดีๆนะ
เฮ้ยเดาน้องผม
งั้นฉันขอเริ่มก่อน
อย่าเด้งนะอย่าอย่าอย่าอุ้ย ไม่เด้งไม่เด้งไม่เด้งอุ้ย โอ้โห
อืมไม่เด้ง
อุ้ยไม่เด้ง
อึ๊บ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 ไม่เด้ง
งานยากซะด้วย ตรงนี้ละกัน เฮิร์นพาอีกแล้วครับผมโอ้ยนอนอีกสักแมตช์ไหมฮะกำลังพาเลย
กระจอกยังจะชวนเล่นอีกเหรอ
โอ้ย
เอาผมขึ้นมา
ไม่มีที่พาเลยต้องจบคลิปแล้วมั้งไม่มีของแล้วน่ะ
เอามาอันนึงเอาไปเล่น
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
แพ้แล้วพาลคนเอาแต่ใจ EP สอง
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูแล้วนะคะ ชื่อว่า
ช่องตินตินเองครับ
วันหลังหัดเป็นคนใจเย็นบ้างนะ
ฉันเป็นคนใจอุ่น
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ